ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนชัยนาทมากมายของดีเราต้องช่วยกันดุนดันให้เขาสีมะยงชิดที่มโนรมนะ <laughs> จะบอกให้
จังหวัดอะไรเอ่ยที่เรามาเที่ยวในวันนี้
ใช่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 หน้า
ใช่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 
คิดถึงปราณีน้องที่ชัยนาท
มะอะไรเอ่ยมีมากในหน้าร้อนนี้
มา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  มายงยงยงชีด
วันก่อนมีโอกาสมาชมสวนมะยงชิดเจ้านี้ที่อำเภอมโนรมชัยนาทสองสามีภรรยาช่วยกันทำสวนส่งลูกสองคนเข้ารับราชการเป็นสี่เก้าได้ทั้งคู่และมะยงชิดของท่านมีพ่อค้ามาซื้อไปขายที่นครนายกด้วย
ภูมิใจในความเป็นเกษตรกรไหมครับ
ภูมิใจครับเกษตรกรก็ได้แค่เกษตรกร ถ้ามีลูกผมไม่เกษตรกรแล้ว
คณะทัวร์จากกทมมาชมสวนกันต้นพ่อต้นแม่มะหึมาทีเดียว
รัชกาลที่ ห้า เสด็จมาเสวยส้มโอเขาแตงกวาเมื่อวันที่ สิบ สิงหาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า
ขอดอของดีชอนอชัยนาทมยมีเยอะแต่โปรโมทโฆษณาน้อยไปนิด
มีการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องในการที่จะประชาสัมพันธ์เชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่ร่วมมือกับภาคีเครือข่ายท่องเที่ยว
ส่วนผู้ประกอบการพยายามอยู่ที่จะดันชอนอชัยนาทให้ดอดอดูเด่นตลอดเวลา
การท่องเที่ยวชุมชนเป็นตัวสร้างความยั่งยืนทั้งชุมชนชาวบ้านมีรายได้มาหล่อเลี้ยงให้กับชุมชนของเรา
อำเภออะไรที่ลงท้ายด้วยลม
มามามาโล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 
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าขอดอของดีมยยมีอยู่เยอะที่ชนชัยนาทครับ
สรุปเราจะไม่ลืมจังหวัดนี้ ใช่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 
ใช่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 หน้า
ขึ้นเหนือล่องใต้พันไปผ่านมาวันนี้ตัวข้าได้มาชัยนาทเมืองดีของภาคกลางเชิญเลยน้องนางไม่มีอนาถสุดยอดแล้วเมืองชัยนาท ผู้คนเก่งกาจชัยนาทของไทย ข่าวดีๆกับพี่คำรณหวังทุกคนร่วมมือกันดันขอดอของดีชอนอชัยนาทให้ดอดอโด่งดังตลอดเวลามโนรมนะ <laughs> จะบอกให้สุดยอดแล้วเมืองชัยนาท ผู้คนเก่งกาจชัยนาทของไทย